สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานครับผม วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อะไรครับ นักเดินทางข้ามเวลานะครับข้ามมิติ วันนี้ผมอยู่กับ ID นางพญาผมขาวครับ YH2TH245 ครับผมมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ พลัง 902,000 ครับผมมาทำอะไรที่นี่ครับ ผมจะพามาดูอันดับครับ อันดับที่1เนี่ยอยู่ที่320ล้าน อันดับที่2เนี่ยอยู่ที่179ล้าน อันดับที่3เนี่ยอยู่ที่178ล้าน อันดับที่4อยู่ที่160ล้าน อันดับที่5อยู่ที่162ล้านครับยังไม่เป็นวีลุงก็160ล้านได้ครับ ก็ยังเป็นขั้น9อยู่ของขั้น17 16 15ไร้ศัตรูทั้งหมดล้ำเลิก ล้ำเลิกล้ำเลิกล้ำเลิกโอเค17ล้ำเลิกเซียน โอเค โอเคครับผมมาทำอะไรที่นี่ครับ ผมได้ยินคำว่าสุลต่านบ่อยเนาะ จริงๆคำว่าสุลต่านเนี่ยของผมเนี่ยมันมี reference อยู่ หรือที่เรียกว่าอ้างอิงอยู่นะครับว่าใครที่จะเป็น จะใช้คำว่าสุลต่านกับคำของจปน.ได้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นยังไง เนาะอ่ะคุณมาดูครับ350ล้านเนาะ เซิร์ฟเวอร์ก็คือเซิร์ฟ245จำไว้ดีๆนะ245นะครับผมจะดูอันดับที่50นะ พอเราไล่มาตั้งแต่อันดับแรกคือ350ล้าน200ล้านแล้วก็170ล้าน160ล้านไล่มานะ อ่ะคนนี้130ล้านละ มันจะเลิกเล่นแล้วครับ130ล้านเลิกเล่น120ล้านยังเล่นอยู่ครับเราลองมาดูครับ อันดับที่8 90ล้านยังเล่นอยู่ครับ ใส่ของ15ทั้งตัวจำไว้นะ15ล้ำเลิศทั้งตัวนะ เวลนี่ก็ ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว500แล้วครับ สร้อยยันทุกอย่างครับ15ทั้งตัวนะ เซิร์ฟ245นะอันนี้2273 ผมมาดูอันดับที่50ครับ พอเริ่มไล่ลงมาเนี่ย อันดับที่40ก็เป็น78ล้านแล้ว เนี่ย อันดับที่33เมื่อ82ล้านแล้ว เลิกเล่นแล้ว อันดับที่28เนี่ย90ล้าน แล้วเรามาดูอันดับที่50ลงมาเนาะ50ลงมา68ล้านครับ เลิกเล่นแล้ว อันดับที่100ของข้ามเซิร์ฟเนี่ยอยู่ที่29ล้านเอง เลิกเล่นแล้วครับ ส่วนใหญ่จะเลิกเล่นแล้วครับ พวกนี้จะเลิกเล่น แต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ อันดับที่97 34ล้านนะ เพื่อนๆที่ บอกว่าตัวเองเนี่ยพลัง30ล้าน แล้วน้อยเนี่ยคุณมาดูครับ2เวลเซิร์ฟ245ยังมีคนที่พลัง30กว่าล้านเล่นอยู่ อาจจะเป็นตัวรองหรือเปล่า อันนี้เลิกเล่นแล้วครับ35ล้าน อันดับที่70ครับ41ล้านเลิกเล่นครับ49ล้านยังเล่นอยู่ครับ เมื่อกี้นี้ผมไม่จำไว้คนนึงเนาะ อันดับที่เท่าไหร่อะ28นะ15ทั้งตัวนะครับ เซิร์ฟ เท่าไหร่28นี่เซิร์ฟเท่าไหร่273ครับ เรามาดูครับ วันนี้เซิร์ฟล่าสุด ของวันนี้คือ662เนาะ662นะฮะ662ลบ273เขาเล่นไปแล้ว389วัน ปีหนึ่งมี365วัน เท่ากับเขาเล่นมาแล้วปีกับอีก24วัน ดูใหม่นะเขา อันดับที่28นะ อันดับที่20นี่วีลุงนะ คุณสังเกตปะ อันดับที่20วีลุง100ล้าน เลิกเล่น แต่ อันดับที่17พลังมากกว่า แต่ยังเล่นอยู่ แต่ยังไม่เป็นวีลุง เต็มที่ก็ไม่เกิน V7 อ่าฮะ109ล้าน อันดับที่28ผมจำให้ดีนะ พลัง90ล้าน ใส่นกของ15ทั้งตัว สร้อย7ต่างหู7เล่นมาแล้ว1ปี24วัน พลัง 90M แล้วผมจะพามาดู คนคนหนึ่ง เซิร์ฟ616 คนคนหนึ่งเซิร์ฟ616ครับ616เซิร์ฟปัจจุบันเซิร์ฟ662ลบ616เท่ากับ662ลบ616ถ้าเพื่อนไม่เชื่อนะ662ลบ616เท่ากับ46วัน เล่นมาแค่1เดือนกับอีก16วันครับ กับหนุ่มน้อยคนเมื่อกี้เล่นมา1ปีกับอีก24วัน พลัง 90M ใส่นกของ15ทั้งตัวต่างหู72ดาว แหวน72ดาวครับ คุณดูครับ เทพธิดาพลัง 20M เนี่ย คือติดอันดับ1ใน100ของคนที่เล่นมาปีหนึ่งแล้วนะ พลังแค่ 20M อ่ะ และดูครับ ข้ามเซิร์ฟครับ แมวมาเฟียครับ พลัง 82M อาจจะยังไม่ใส่นก 613 พอยุบเซิร์ฟมาจาก 616 มาอยู่ 613 ก็เล่นประมาณไม่ถึง 50 วัน 12 ทั้งตัว 82M สร้อยยัน 11 ลุงไร้ศัตรูทั้งตัว 12 ขั้น 12 พลัง 82M แล้ว เล่นมาแค่เดือนกว่าๆไม่ถึง2เดือน กับคนที่เล่นมาปีกว่า อันนี้เพิ่งเวล360 เห็นอะไรไหมฮะ คุณเห็นอะไรหรือเปล่า อันนี้คือสุลต่านของแท้ V9 อัพแล้ว อาจจะ V10 แล้ว อันเนี้ยก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องซีเรียสครับ ต่อให้คุณเล่นก่อนวันหนึ่งหลังวันหนึ่งจะรวมเซิร์ฟหรือไม่รวมเซิร์ฟ มันไม่ได้มีความสำคัญเลย พอคุณเจอระดับเทพระดับเทพเล่นเกมอ่ะ คุณไม่มีทางหนีเขาพ้นครับ แม้แต่คนที่เล่นมาแล้ว1ปี1เดือน พลังยังมากกว่าคนที่เล่นแค่1เดือนนิดเดียว โอเคครับ คนที่เล่นก่อน1ปี อาจจะเสียเงินไปจำนวนหนึ่ง และเล่นเกมเพื่อความสนุก ผมว่าเนี่ยแหละ คุณคือชัยชนะของคุณละ แต่คนที่ อัด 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 เสียเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งมากๆเลย แต่อาจจะไม่ได้มากสำหรับเขา แต่กับคุณที่เสียเงินไปแค่เนี้ย ฉะนั้นไม่ต้องไปคิดเครียดอะไรครับ เพราะสุดท้ายเนี่ย คนที่สนับสนุนเยอะกับเกมที่เป็นเกมสไตล์เนี้ย มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่า ทำไมคุณยังเปิดคลิป ผมฟังอยู่ เพราะว่า คุณได้โดนเกมเนี้ยตกไปที่เรียบร้อยแล้ว คุณไม่ได้สนใจครับว่า คุณจะเติมเยอะหรือเติมน้อย คุณไม่สนใจว่าแม่งจะมี คนเป็นสุลต่านหรือไม่สุลต่าน คุณแค่รู้สึกว่า ถึงเวลาก็ต้องเข้ามาออนนะ ถึงเวลาก็ต้องเข้ามา สร้างตัวละครแล้วก็เวลถึง70แล้วก็ดูว่าเซิร์ฟนี้แม่งใครเจ๋งวะ แค่นั้นครับ มันคือความสุขแหละ เนาะ คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะ แต่ว่าเกมเนี้ย ความสุข ความสนุกของมันก็คือ การเย้ยหยันคู่ต่อสู้ นะครับ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมการที่คุณแบบ แมวกวักมาว่ะ กูจะกด แมวกวัก5ครั้งนี่คือแบบ ชัยชนะของกูละ คือ ไอ้คนอื่นคือไม่มีตังค์กดไง เรามีไง เราถือว่าเราชนะละ นะ เข้ามาเว้ย 7 วันแรกกู มีแพนด้าขี่ไหม นี่คือชัยชนะแล้วครับ หรือแบบ เข้ามา โอ้โห ขอขิงหน่อยเว้ย ตบ VIP อะไรเงี้ย นะ ขิงกันข้ามเซิร์ฟอะไรเงี้ย มันคือการแบบเอาชนะกันโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ เกมนี้มันหล่อหลอมให้คุณเป็นแบบนี้ แต่ข้อเสียของเกมนี้คือ ถ้าคุณไม่มีเวลาเล่นน่ะ แบบผมเงี้ย คือแบบ ไม่มีเวลาเล่นนี่คือแบบ โอ้โห เสียเปรียบสุดๆนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ พามาดูสุลต่านของแท้นะ สุลต่านตัวจริงจะต้อง ใช้เงินแบบไม่คิดชีวิตอะ ไม่ต้องแคร์กับอะไรทั้งนั้นว่า จะกดหรือไม่กดดี สุลต่านคือต้องแบบ ใช้เงินแบบ จะซื้ออะไรก็ได้ครับหมดก็เติมใหม่ จะต้องไม่ใช้สมองในการเล่นเลย คือแบบ แพ็คมากดซื้อ กิจมาเติมซื้อ หลายๆคนนี่ก็ รถคันหนึ่งแล้วครับรู้ตัวอีกที เนาะ ก็ ประมาณนี้ไหมหายคิดถึงกันครับกับเกมนี้ไม่ต้องซีเรียสครับ พลังเยอะก็เยอะไปครับ เราเล่นเอาบรรยากาศเราเล่นเอา ความสนุก นะครับหลายๆคนที่เข้าไปเกรียนคนอื่นเนี่ย ผมก็ถือว่า ไม่ถือสากันนะเพราะผมนี่ก็ตัวเกรียนอยู่ เนาะ การคุยกันการทะเลาะกันเนี่ยมันคือมนต์เสน่ห์ของเกมนี้ นะครับ คุณรู้ตัวอีกทีคุณพิมพ์แชทเนี่ย ครึ่งชั่วโมงแล้วด่ากันเนี่ย หรือมีการทะเลาะกันเนี่ยนั่นคือ คุณโดนเกมนี้ตกเข้าไปเต็มๆแล้วคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่า คุณเสพติดเกมนี้ไปแล้วบางคนเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาคุยแชทข้ามอ่ะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณ ได้หลงรักเกมนี้ไปแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับผม7วันแรกสนุกที่สุดแล้วก็ หลายๆคนที่ติดตามกันมาจนถึงวิธีนี้นะครับอาจจะบอกทุกคนว่าจปน.อาจจะมีเซิร์ฟ ที่อยากจะเล่นอยู่แล้วนะครับ อาจจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ไม่รู้วันไหน แล้วก็หลายๆคนที่ ทับถมกันนะครับว่าจปน.มาเล่นเนี่ยก็เลิก ถูกต้องครับ คุณดูครับผมไม่ได้ลงคลิปมา2อาทิตย์ นะครับงานเยอะ นะครับบางทีแบบเหนื่อยมาก็ไม่อยากจะลงไม่มี passion ในการ พูดคุยกันนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูเซิร์ฟหนึ่งก่อนนะ625นี่ผมก็จปน. on tour อยู่แถวๆนี้ครับก็ ยังเข้ามาเช็คเรตติ้งตลอดครับถึงจะไม่ได้เล่นก็แอบเข้า มาดูตลอด นะครับผมก็เป็นนักเดินทางข้ามมิติอยู่แล้ว นะครับ time travel ครับผมไปเรื่อยกูไปเรื่อยครับผม ไม่เล่นก็เข้ามาเดินเล่นนะฮะ นะครับก็มีเซิร์ฟที่อยากจะเล่นอยู่ นะครับแต่จะเป็นช่วงไหนก็ว่ากันไป รอบนี้มาแบบไม่ต้องซีเรียสเลย ไม่มีการสร้างกลุ่ม Facebook ไม่มีการสร้างกลุ่ม LINE อะไรทั้งนั้นครับ มีแค่ว่า เล่นกันเจอกันวันไหน แค่นั้นเองเจอกันผ่านคลิปผมทางช่อง YouTube แค่นั้นไม่ต้องซีเรียสเพราะ ไม่ว่าคุณจะเตรียมตัวมาดีแค่ไหนไม่ว่าคุณจะมีแชทกลุ่ม ขนาดไหนแต่คนที่ไม่ว่างเล่นก็คือคนที่ไม่ว่างเล่น คนที่ไม่อยากจะเล่นต่อก็คือคนที่ไม่อยากจะเล่นต่อฉะนั้น มาเจอกันแล้วมาเสพบรรยากาศในช่วงเวลาหนึ่งดีกว่า นะครับจะเป็นเซิร์ฟไหนเนี่ยว่ากันไป นะครับ ก็ ผมก็เหมือนเดิมครับ อาจจะไม่ได้ซีเรียสอย่างเซิร์ฟ อันนี้ก็เป็นช่วงเรียกว่าคุยกันแล้วกันนะครับไม่ได้คุยกันนาน ช่วงที่เล่น ตัวท่านประธานเนี่ยนะครับผมอยากเล่นต่อไหม ผมอยากเล่นต่อนะหนึ่งคือผมอยากเล่นต่อสองคือ ผมทำงานแล้วไม่ค่อยมีเวลาเล่นถามว่าทำไมถึงเลิก ระบบเกมเนี่ยมันมีระบบคำว่าหวนคืนอยู่ เนาะ ซึ่ง เราก็หวังว่ามันจะหวนคืนได้แต่ ผมเคยทักถามแอดมินเพจเกมนะ หวนคืนเนี่ยมันมีจำกัดครั้งต่อ ID ด้วยนะ บางทีคุณอาจจะเกินจำนวนครั้งแล้วอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับแต่ก็ ช่วงนั้นก็ หมดพลังงานด้วยแหละฮะแล้วก็ กดเทียนจุนไปแล้วก็คือพอเลย แทบจะไม่ได้เดินเล่นเลยครับเทียนจุนที่กดมา 70,000 ตำลึงได้ เนาะ ก็ ประมาณนี้ก็คิดว่าคงมีครับอาจจะเป็นปลายปีนี้ หรืออย่างไร ก็ว่ากันไปครับแต่ไม่ต้องซีเรียสครับเข้ามาเล่นกันสนุกสนุกเนาะเบื่อก็ไป ใครจะจริงจังก็มานะครับ ก็เรียนเชิญเพื่อนๆที่ อยากจะมาแบกจปน.ไว้บนไหล่ นะครับ ยินดีครับยินดีเข้ามาร่วมสนุกกัน เล่นนานเล่นน้อยยังไงก็ให้มัน เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นจังหวะโอกาส เนาะ ไม่ต้องซีเรียสกัน เนาะ อาจจะรวมคนมากันเยอะ แต่เซิร์ฟที่เยอะ ผมได้มีบทเรียนเนาะหลายๆเซิร์ฟที่เล่นกันเนี่ย ตั้งแต่คนน้อยๆคนกลางๆคนเยอะๆเนาะ สรุปสุดท้ายเลยคือ ถ้าคนในเซิร์ฟสนิทกันรักกันช่วยเหลือกันเนี่ย น่าเล่นครับยาว เนาะแต่ผมก็ยังเจอ ในหลายๆครั้งก็ อาจจะไม่ถูกกัน หรือ คนที่เข้ามาเพื่อล่าของชมพู พอมาเจอสุลต่านหนักๆก็เลิกเล่นเนาะ อย่างบางคน เติมหนักจริง เป็นเทพจริง แต่ไม่ค่อยคุยกับเพื่อน ไม่ค่อยที่จะ ช่วยเหลืออะไรกันในกิลด์สักเท่าไหร่ ก็มีเหมือนกันทำให้เพื่อนเนี่ยหมดกำลังใจหมดพลังงานก็มี มีทุกรูปแบบครับ ฉะนั้น มาเล่นเพื่อความบันเทิง เนาะ ฆ่ากันเกรียนกัน ก็เป็นสีสันไป นะฮะ เอาครับ สวัสดีปริ้นครับ สวัสดีฮะ เกริ่นไว้แล้วกันนะครับ อาจจะเล่นหรือไม่เล่นก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเล่นกับผม เนาะ อยากจะแบบ จริงจังหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เพราะว่า ผมก็โดนพวกแซวอยู่ว่าเขาเรียกอะไร อยู่ไม่ประจำสักเซิร์ฟไปเรื่อย100เซิร์ฟจปน100เซิร์ฟนะฮะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็คิดว่า ถ้ามีโอกาสเราคงได้เล่นด้วยกัน นะครับ ระยะเวลาที่เล่นด้วยกันก็ไม่รู้ อันนี้ก็อาจจะนัดผ่าน YouTube ไปเลย เนาะ เข้าใจว่าโจทย์ผมก็ค่อนข้างเยอะ นะครับ อาจจะเข้ามาดัก สไนป์ผม นะเหมือนรอบก่อนๆนี้ก็ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญ มากันเยอะๆครับ สุลต่านได้ก็มาเลยฮะ มาแบกผมหน่อยนะ ก็ประมาณนี้ นะครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะ เจอกันเมื่อชาติต้องการ ไม่รู้จะเจอกันเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ก็ หอมปากหอมคอนะก็ มาแชร์ให้ดูว่า คุณจะเล่นวันนี้พรุ่งนี้หรือมะรืนนะครับ ยังไงคุณก็แพ้คนที่เติมหนักอยู่ดี ฉะนั้นคุณมีเงินเท่าไหร่ คุณเติมเท่าที่คุณไหวเนาะ เล่นเพื่อความสนุกเติม35 บาท เติม100 บาท เติม200 บาท เติม VP 4 เนาะ ยังไงก็ เพื่อความสนุก เฮฮาช่วยกันไปในกิลด์เนาะ บางกิลด์อาจจะคนน้อยอาจจะย้ายไปเล่นใหม่ ยังไงมันก็วนวัฏจักรเนี่ยครับ มันก็ สุดท้ายเนี่ย คุณก็จะเล่นแค่คุณคนเดียว ฉะนั้น ถ้าคุณมี มือถือ2เครื่องคุณแต่งงานกับตัวเองครับ วันนี้ก็สวัสดีสวีดัสทุกท่านนะ ฝันดีจ้า